ตอนนั้นพ่ออายุ6 ขวบ น้องพ่ออายุครึ่งหนึ่งของพ่อ
ก็ครึ่งอ่ะ
ก็3 ขวบ
3 ขวบ
แล้วถ้าสมมุติตอนเนี้ยพ่ออายุ70แล้วน้องพ่ออายุเท่าไหร่
70เขาแก่มา3 ปีอ่ะ ตอนนี้70เนาะ60ถึงว่า60เนาะมันเกินก็มันก็เกินเฮา
เออ
มันหายไป30 ปีอ่ะ อ๋อก็เกินตอนนั้นเฮา
คิดดีเออ
6 ขวบมัน 30มัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ค่อยๆคิดค่อยๆคิดค่อยๆคิด
มัน6 ขวบเนาะ
ค่อยๆคิด
เนาะ
เออเอา
ก็เอาก็มัน 6 ขวบอ่ะ
ค่อยๆคิด
ตอนนั้นเฮาอยู่6 ขวบ
เออ
น้องเฮาอยู่3 ขวบ3
เกิง
ขวบ
ครึ่งหนึ่ง
แล้วเดียวว่ากึ่งเฮาเดียวเฮาอยู่60
ครึ่งหนึ่ง 70น้องเท่าไหร่
มันก็30กัน เดี๋ยวมันเกินเฮา เกินอ่ะ3เป็น6เกินขวบอ่ะเกิน เฮาตอนนั้นมัน6อ่ะ6 ขวบอ่ะ
เออ
เออ
เอาเท่าไหร่คิดเอาคิดคิดคิด
หลักการ
6อ่ะตอนนั้นเฮาอยู่6
ดี
ขวบ
เออ
มันเกินของเฮาก็คือ3 ขวบ
เออ
ตอนนี้เฮาอยู่60มันก็ไหลมา มันก็ไหลมา
ไม่ใช่ 70สูงตอนนี้70
70มันก็35
เอาแล้วเอา60 60อ่ะถ้าพ่อ 60 น้องจะอายุเท่าไหร่
60 นะ ถ้า60 มันตอบนี้
เดี๋ยวฟังโจทย์ใหม่ถ้าตอนนั้นไหนพ่ออายุ6 ขวบ น้องพ่อมีอายุครึ่งหนึ่งของพ่อเป็นเท่าไหร่
เป็น3 ขวบ
เออ3 ขวบ แล้วมาตอนเนี้ยพ่ออายุ60ละ น้องพ่ออายุกี่ขวบ
ตอนนั้นเขาก็ห่างกันนะไล่มาตามมาเนาะ
เออ
มันไหลมาไล่ตามมา
คำตอบคือ ตอนนี้60
60อ่ะเขาตอนนั้นมันเขาได้6 ขวบมันได้3 ขวบ
อืมครึ่งหนึ่งไง
เออ
ได้เกิน
ครึ่งหนึ่งไง
ครึ่งหนึ่งก็ 3 ขวบเออครึ่งหนึ่งก็สาม
ของเขาอ่ะ แล้วเดียวเขาอยู่มา60แล้ว
เออน้องเท่าไหร่
60มันก็ไหลตัวเขามาเกินของเขาอ่ะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่เหรอ
30 30 ขวบเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่ามันเกินของเขา
เออ
พอนำมันมา33 ขวบแล้ว
อันนี้มาได้เมามาไหมเนาะ
เป็นเมาอย่างพอแล้ว
อันนี้คำนวณมาแล้วเนาะ
เอาเครื่องคิดเลขเหรอ
นอนแล้วเกินเราเกินอ่ะ
เออ
คำนวณมา
เครื่องคิดเลขเหรอ
โอ้มาคิดแล้วมันต้องแม่นแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเกินของเขาอ่ะ
เออ
3อ่ะ
เออ
3 2 6
เออ
มันเกินของเขา
เออ
นี่ไปหนักกว่าเขาเลยจะได้มันก็ต้องเกินของเขาละ30 ปี
เอาง่ายๆง่ายๆหน่อยถ้าพ่อตอนนี้พ่ออายุ20 ปี
ถ้าเขาอายุ10 ปีเนาะ
20 ปีตอนนี้น้องพ่อจะอายุเท่าไหร่
20 ปี ของมันเกินของสาว มันก็10 ปี <laughs> มันเกินอ่ะเพราะว่าหาเกินอ่ะเพราะเขานำมันมา
ป๊อ
<laughs> คำนวณไปแล้วมันก็เกินของเขาเพราะเกินของสาวอ่ะเพราะว่า
เออ เออ
ชัวร์
เฉลย เมื่อกี้ตั้งโจทย์ว่า ตอนนั้นพ่อ6 ขวบ
60 6 ขวบ
น้องพ่อมาอายุครึ่งหนึ่ง3 ปี
3 ปี
ใช่ป่ะ แสดงว่าห่างกันกี่ปี
ห่างกัน3 ปี
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพ่ออายุ
60
60
น้องพ่อจะอายุเท่าไหร่
30 ปี๋
นี่ 30 ปี๋ได้ไงอ่ะ
30 ปี๋อะ มันห่างกั๋นอะ
โอ้ ก็ต้อง 57 อะ
57 จะได้
ก็ห่างกันแค่ 3 ปี๋อะ
ฮะ
ห่างกัน 3 ปี๋ ตอน 6 ขวบ น้องพ่ออายุ 3 ขวบ พ่อ 60 อันนี้คนนี้ก็ 57 ไง
หก
ก็ห่างกันแค่ 3 ปี๋เองอะ
ก็หกอ่ะ สมมุติหกเนาะ
ยังงงอยู่
เอาหกเนาะ เดี๋ยวมามันสามเนาะ
เออ สี่ แล้วถ้าพ่อ 7 เขาก็ขึ้นมา 4 อีกอะ
สามเดี๋ยวนะ สาม เฮา 6 ขวบเนาะ หก เฮา 6 ขวบ มันสาม สาม สี่ ห้า หก ก็สาม สาม ห่างก็สาม
แล้วถ้าพ่อ 7 ขวบอะ
พ่อ 7 ขวบ น้องพ่อเท่าไหร่
3 ขวบเกิ่ง 3 ขวบเกิ่ง 3 ขวบเกิ่ง ไหลมาต๋ามแล้วนะ มันเกิ่งอะ เกิ่งเขาอะ สามไหล ไหลมาอ่ะ
ใช่ แล้วทำไมปีพ่อขึ้น 1 ปี แล้วน้องพ่อขึ้นครึ่งปีอ่ะ ปีก็อยู่ปีเดียวกัน
มันหารเกิ่งอะ ปี 7 ขวบอะ
ไปหารทำไมบ่หาร
โอ้ มัน 57
ก็ 1 ปี
57 ได้กี่เดียว
ก็ผ่าน 1 ปีก็เท่า 1 ปีเท่ากันไง
หก เฮาหก มันสาม เหียเฮาเจ็ด มันสี่
เออ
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 แสดงว่า
แน่เนาะ